โอ้ไม้ใหญ่เลย ไม้ใหญ่อยู่ ย่างมือมือหนึ่งแจ็คร้อยไม้เนี่ยลูกนี่
สองร้อยห้าสิบไม้มาเนี่ย
ร้อยห้าสิบไม้
ไม่ได้สองร้อยห้าสิบไม้
โอ้ย่างหลายอยู่แล้วเนาะ มาดูลุงย่างครับเนี่ย นะขายดีมากเหมือนกันนะ สี่ร้อยกว่าไม้โอ้โห สี่ร้อยห้าร้อยไม้ ซีดมาก อืม
เสียงกินดังมากเลย
อืม ดีอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับนาอูกินกับเที่ยง นะครับวันนี้เราอยู่ที่ บางบ่อ นี่เดี๋ยวจะมาชิม ปลาหมึกย่าง โอ้ กำลังตั้งร้านอยู่เลย ป้าเพิ่งจะตั้งร้านแล้วครับ
นี่ค่ะ
ว่าจะมาลองชิมปลาหมึกหน่อย โอ้ย่างเลย น่ากินมากนะ
ร้านหาจ้ะ
สามสิบห้าบาทโอ้สีสันน่ารับประทาน
ลองซื้อดีกว่า
อ่า ขออนุญาตถ่ายเลย ป้าปลาหมึกขายไงมั้ย
มึงให้ที่ผ่า
มาหยิบห้าบาทป่ะโอ้ขายอย่างเนี้ย
จะมีข้าวหมึกย่างกับไข่หมึกย่าง
ขายหมึกย่าง
แล้วก็พวกลูกชิ้นย่างจ้ะ
อ๋อครับร้านเพิ่งจะตั้งเนาะของยังไม่ได้หลายยังย่างไม่ได้
จ้ะ อาตมาจ้ะ
อ๋อเดี๋ยวรอสักครู่แล้วกัน <laughs> ขออนุญาตถ่ายนะนะครับ
จ้ะ จ้า
ครับผม เออมีมะม่วงนี่ยำบ่
จ้ะ มันก็ทำให้เตรียมอย่างจากย่างมันก็ต้องตักน้ำจิ้มหมึกก่อน
อ๋อ โอเคครับครับเดี๋ยวผมรอผมรอ
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวรอป้าจัดแจงร้านหน่อยมาไวไป <laughs> โอเคครับเดี๋ยวรอสักครู่แล้วกัน ขายทุกมือป่ะเนี่ย
จ้าหยุดทุกวันอาทิตย์แล้วก็
ดูเฉพาะวันอาทิตย์ผมถึงว่าผมมาวันอาทิตย์คือว่าพอแล้วเทีย
จ้า
<laughs> คือทุกมือวันอาทิตย์
นั้นก็มีเหตุฉุกเฉินก็ค่อยได้หยุดจ้ะ
นี่ มาละนี่ลงมาละ
หมอนัดเห็นแล้วจ้ะ
ครับ
ตอนนี้มีแต่ข้าวหมึกอย่างเดียว
เป็นคอหมึก
อีกอย่างครึ่งชั่วโมงยังค่อยถึงพวก่
มีคอมีไข มีไข่ด้วยนะไข่หมึกด้วยนะ แต่
พวกไทยนี่ยังย่างก็ได้อย่าไฟมันแห้งต้องใช้ไฟอ่อนๆ
ลุง อ๋อแต่ว่าตอนนี้ย่าง หมึกนี่ก่อน ไม้ใหญ่มากนะ ไม้ใหญ่มากโอ้โหน่ากิน ไม้ได้ ได้เลยแล้วนั่ง
ลูกค้าหยิบเองเลยค่ะ มักไม่ได้หยิบเลยค่ะ
เลือกเอาเลือกเอา
จ้า
เลือกเลือก
อีตอนสั่งมันก็เสมอกันอยู่แต่ว่าอีตอนมาย่างมันสิบ่เสมอมันจึงหดหน่อยหดหลาย
<laughs> ครับ โอ้ไม้ใหญ่เลย ไม้ใหญ่อยู่ โอ้
ไม่หาไม่ลาดหรือแยกคะ กินหาไม่แยก
ร้านป้าจะตั้งอยู่ใต้สะพานนะครับ บางบ่อปากทางบางบ่อ นะถ้าใครอยากมาก็ มาลองชิมได้ ไปดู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 ย่างเขา มีย่างแรก แรกก็โอ้เนี่ย ลุงนี่มือย่างเลยเนาะ ย่างอย่างเดียววะ โอ้ก็เบิ่งได้เลย ย่างมือมือหนึ่งแจ็คร้อยไม้เนี่ยลุงนี่
สองร้อยห้าสิบไม้ป่ะเนี่ย
ร้อยห้าสิบไม้
ไม่ได้สองร้อยห้าสิบไม้
โอ้ย่างหลายอยู่แล้วนะ เมาเกินแสนด้วย <laughs> หลายหลายอย่าง โอ้ น่ากินนะ ดูดูย่าง โอ้ เรามาไวไป <laughs> นี้ เลิกจากโมงเลย
ว่าตั้งแต่เลิกตอนนั้น
<laughs> ว่าตั้งแต่นั้น โอ้โหขาย
ก็มาเกินสามทุ่ม
ครับ แต่ผมเลิกงานมาเห็นกำลังเก็บของเลยประมาณสามทุ่มเริ่มเก็บของแล้ว มาดูลุงย่างครับ นะขายดีมากเหมือนกันนะครับร้านนี้ร้านนี้จะหยุดทุกวันอาทิตย์ นะครับถึงว่าเวลาผมมาเนี่ยผมจะมาวันอาทิตย์ไม่ค่อยเห็น มาดูลุงย่างไงนะครับ น่ากินมากเลย มีคนเคยบอกให้ผมมาลอง แต่ผมยังไม่เคยมาลอง คอหมึกย่างนะครับมีไข่หมึก คอหมึกย่างไข่หมึกแล้วลูกชิ้น ที่ที่ร้านนี้ร้านป้าเนี่ยนะ อ่า หอมเลย ก็ดูน้ำจิ้มเลยน่ารับประทานมาก
ไข่อีกนานไหม ตรงนี้ลงมาแล้วครับ
มาเรื่อยๆนะ ได้ยัง เออ กี่ไม้ห้าไม้โอ้ ไม้ยี่สิบห้าบาท นี่บรรยากาศ ครับใต้สะพานลอย สี่ร้อยกว่าไม้โอ้โห สี่ร้อยห้าร้อยไม้ แน่ลุง <laughs> ลุงแต่งตัวเท่มาก ดูดูแค่ลุงแต่งตัวก็เท่มากแล้ว วันละสี่ร้อยห้าสิบไม้นะสี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบไม้นะ ที่ผมมาก็ประมาณห้าโมงกว่านะร้านเพิ่งตั้งนะครับคนก็ พอดีลุงเพิ่งย่างเสร็จไปชุดหนึ่งเมื่อกี้ ลองดูแล้วกัน นะเดี๋ยว ไปก่อนแล้วกันจะไปหาที่รับประทานกัน โอเคครับเดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่
จ้า
พอดีมีน้องบอกว่าน้ำจิ้มแซ่บนะเลยมาลอง
อย่าไปเชียร์คนอื่น
<laughs> แมนต้องลองก่อนต้องลองก่อน
จ้า
นะครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้าจะไหมด้วยครับ
จ้า
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นะนะร้านป้าเนี่ยครับตั้งอยู่ ใต้สะพานคาสะพานลอยบางบ่อนะครับก็ใคร อยากลองมาแวะชิมก็ลองได้ มา มาเพื่อนนี่โอ้โหเยอะมากนะ กี่ไม้นะ
ค่ะ
ห้าไม้ คอปลาหมึกย่าง ดูดูราดน้ำจิ้มไปโอ้โหสีสัน แดงมากเลยเผ็ดหรือเปล่าเนี่ยลองชิมมันนะ
พริกสีแดงเนาะ
โอ้โห อืม อืม
น้ำไปอยู่ข้างล่าง
สะใจมากเผ็ดจริง ซีดมาก อืม
เสียงกินดังมากเลย
อืม ดีอ่ะ แซ่บจริงของแกแหละ ฮะเอาลอง จะหาว่าโกหกนะ ของจริงๆนะ อืม เต็มคำมาก
กินทีละสองชิ้นเนาะ
อืม ครับจริงๆน้ำอยู่ข้างล่างดู แกให้น้ำจิ้มมาเยอะมาก เราซื้อมาอีกขวดเท่าไหร่
สามสิบห้า
ขวดสามสิบห้าบาทประมาณนี้เอ้าเดี๋ยวลอง อืม ถูกใจเลยถ้ามีพริกอย่างเงี้ย อืม อืม เด็ดจริง โอเคหาได้ไหมครับ อืม อ่ะคำหนึ่งพอดูแล้วน่าจะมีคนกลืนน้ำลาย อืม คุยแซ่บมาก มาลองชิมได้เพื่อนๆอยู่ที่ปากทางบางบ่อนะ สะพานใต้สะพานลอยนะ สะพานลอยข้ามปากทางบางบ่อ มาได้เลยมีทั้งคอปลาหมึกไข่ไข่หมึกลูกชิ้น น่าจะเริ่มขายตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะหยุดทุกวัน อาทิตย์ นะครับก็ใคร สนใจมาลองชิมได้เลยโอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ โอ้ไปกินต่อแล้วกันเนาะ